สวัสดีค่ะ แชมป์ชวนกินวันนี้จะมาทำ ชิฟฟ่อนวานิลา เนยสดนะคะ ส่วนประกอบก็จะมี นมสด ไข่ไก่ แป้งเค้ก ผงฟู กลิ่นวานิลา ครีมออฟทาร์ทาร์ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำตาลทราย และเกลือป่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา ห่อถาดก่อนนะคะ ด้วยกระดาษไข ทา เอ่อ ไขมันนะคะ ที่ถาดให้รอบ แล้วก็ ตัดกระดาษให้มุมเลยมาประมาณ ข้างละครึ่งนิ้วค่ะ แล้วเราก็ วางตรงกลางแบบนี้ ใช้นิ้วรูดนะคะ ให้เข้ามุม เสร็จปุ๊บเราก็พับมุม ให้เขาทับกันทุกมุม เราจะใช้สองถาดนะคะ ถาดที่เราใช้ก็ขนาดประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า คูณ สามสิบหกจุดห้า เซนนะคะ เราใช้สองถาด แบบนี้นะคะ เริ่ม แยกไข่แดงก่อนนะคะ ใช้ช้อนธรรมดาแยกได้นะคะ ไข่ขาวติดบ้างไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ เติมนมสดลงไปนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา สองช้อนชานะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ ให้ไข่แดง เข้ากับนม ใส่เกลือป่นลงไปเลยนะคะ ร่อนแป้งลงไปก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วตามด้วยน้ำมันถั่วเหลือง เขาก็จะฟุ้งนิดนึง ค่ะ คนให้เนื้อเขาเนียนเลยนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำมันถั่วเหลือง พอเนียนแบบนี้เราเริ่มใส่น้ำมันถั่วเหลืองได้เลยค่ะ คนต่อให้เขาเข้ากัน ใส่ไข่ขาวเลยนะคะ เปิดเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ครีมออฟทาร์ทาร์เลยนะคะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ขึ้นประมาณนี้เราก็ลดสปีดต่ำลงมาตัดฟองอากาศนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ เราตัก เดี๋ยวเราตักไข่ขาวใส่เลยนะคะ ทยอยตักใส่สักสามเที่ยวนะคะ คนด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ เพราะว่าด้านล่างเขาจะชอบนอนก้นเนี่ย สีเขาจะเข้มดูรู้เลย ถ้าเขาเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรา เทใส่ถาดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราตักเทเขาได้ค่ะ เกลี่ยเขาให้เข้ามุมนะคะ ให้เรียบประมาณเท่าๆกัน กระแทกให้ฟองอากาศเขาแตกตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบแก๊สนะคะ อ่า อบใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เดี๋ยวเราจะแทรกรูปเตาอบแก๊สไว้ให้ดูนะคะ ค่ะเอาออกจากเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคว่ำเขาบนตะแกรง ผึ่งให้เย็นก่อนนะคะ เราถึงจะทาครีม เวลาคว่ำบนตะแกรงใช้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พลิก ทำสองอันเลยค่ะ เขาก็สีก็จะออกเหมือนจะไหม้นะคะ แต่ว่าเราเราลองแกะกระดาษออกมา น่าจะไม่ไหม้นะคะ สีขาวมาก นี่ค่ะ เวลาทดสอบก็ใช้เหล็กปลายแหลมนะคะ จิ้มดู ไม่ติดเหล็กก็ใช้ได้ หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นแล้วเรามาประกบกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาชิฟฟ่อนคว่ำใส่ถาดกันเลยนะคะ ใช้กระดาษวางไปก่อนนะคะ เสร็จแล้ว วางถาดตามค่ะ แล้วก็จับพลิกเหมือนเดิมเนยสดที่เราใช้ก็คือสูตรเดียวกับที่เราเคยลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทาเนยสดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่แยมสตรอเบอรี่ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อตัดความเลี่ยน ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ ครีมเยอะเราก็เลย ใส่เป็นแยมสตรอเบอรี่เพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ แต่ถ้าบางคนไม่ใส่ก็ ก็ได้เหมือนกัน ค่ะเดี๋ยวเราเอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบเลยนะคะ เขาก็จะได้เป็นสองชั้นแบบนี้ ตัดขอบเขาก่อนนะคะ เพื่อให้สวยงาม จากนั้นเราตัดตามยาวสาม แบ่งเป็นสามท่อนนะคะ ใครตัดไม่ตรงใช้ไม้บรรทัดวัดได้นะคะ ทาบเอาเลยค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะตัดเขาเป็น สี่นะคะ คอยเอากระดาษเช็ดมีดด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะ เลอะ แล้วก็เวลาห่อก็จะไม่ค่อยสวยค่ะ ขนาดที่เราตัดอยู่ที่อยู่ที่ถาดแล้วก็ความต้องการของเราเลยนะคะ ว่าเราจะ จะตัดขนาดเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหน ต่อไปเราก็ตัดเป็นแบบเฉียงให้เป็นชิ้นสามเหลี่ยมนะคะ เพราะชิฟฟ่อนเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นชิ้นสามเหลี่ยม เดี๋ยวเราจะมีวิธีห่อง่ายๆให้ดูค่ะ สวยด้วยแล้วก็ง่ายด้วย ค่ะ กระดาษห่อที่เราใช้นะคะ ส่วนมากเขาจะมีไซส์มาตรฐาน ก็ประมาณ สิบ นิ้ว ส่วนแผ่นที่รอง เขาเรียกแผ่นใบตองเนี่ยประมาณ แปดคูณแปด นิ้ว แบบนี้นะคะ ขายคู่กัน เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ วิธีการก็คือ นำแผ่นแผ่นใสนะคะ แปดคูณแปด เนี่ยวางบนกระดาษ เราก็วางอย่างนี้นะคะ จับมุมหนึ่งตั้งขึ้นมา วางไปอย่างนี้เลยค่ะ กดไว้ นิ้วโป้งนะคะ เราสอดไว้ที่หัว เราสอดไว้ที่หัว แล้วก็อีกมือหนึ่งจับมุมตั้งขึ้นเป็นแนวฉาก แล้วก็วางกดลงมา มุมสองมุมนี้คือพับเข้าได้เลยค่ะ เก็บให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราก็สอดกระดาษ ติดด้วยสกอตเทป ประมาณนี้ค่ะ เข้ามุมพอดี แต่ทำให้ดูอีกทีนะคะ จับตั้งขึ้น เอามือกดลง หัวนิ้วโป้งมือ สอดเข้าไปตรงหัว นะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งจับกระดาษขึ้น เนี่ยค่ะ จับกระดาษขึ้นเนี่ย แล้วก็วางแนบลงไป กดมาด้านหน้า รูดทั้งสองมุมเข้ามาเดี๋ยวเราจะทำเร็วเลยนะคะ ห่อหลายๆที่เดี๋ยวก็คล่องค่ะ ช้าทีแรกเรายังจำมุมมันไม่ได้ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีเมนูอะไรดีๆขอให้เพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ